รวยง่ายๆ ซิ้วให้โชคแจกทองนับล้านลุ้นสร้อยคอทองคำและทองคำมูลค่า 100,000 บาททุกสัปดาห์ รวมมูลค่ากว่า1,200,000 บาท กดดอกจัน 468 ดอกจันตามด้วยรหัส 8 หลักกดสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกถึง 30 ตุลาคมนี้ ยิ่งส่งมากยิ่งได้ลุ้น
อ่ะปูล่าสุดเห็นมีรูปแบบว่าเป็นถ่ายแฟชั่นมาแล้วมันนุ่งสั้นมากๆมันเป็นกางเกงในเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็น
เออ
hot pants ค่ะ hot pants
ค่ะ
มันค่อนข้างหวือหวานะ
ก็ถ่ายเซ็กซี่ประจำปีของปูค่ะปูก็มีปีละเล่มสองเล่มอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
เออแต่คนมองว่ารูปเนี่ยมันเป็นกางเกงสีขาวเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยมันโป๊ไปหรือเปล่า
อ๋อ
โป๊ไหม
ไม่รู้ปูชอบนะ
อ่ะ
เออ
แล้วโน้ตชอบไหม
ก็ไม่เห็นเขาว่าอะไรนะ
เออ
จริงๆเซ็กซี่ได้เซ็กซี่ไม่จำเป็นต้องโป๊ปูก็ไม่ได้โชว์แบบอะไรมากแค่แบบ
อ่า
ก็เดี๋ยวคนหาแบบเดี๋ยวคนเบื่อให้เขาแบบหายคิดถึงนิดนึง
อย่างดัก
อันนี้คือเบาๆของเราหรือไงปู
เบาๆค่ะคือปิดทุกส่วนนะคะ เราปิดทุกส่วนนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะ ยังคงความว่ายังมีนู่นนั่นก็เราพรีเซนเตอร์ชุดชั้นในเนาะ ก็
อันนี้คือถ่ายของชั้นใน
เกรงใจ โน้ตด้วยหรือเปล่า
เขาปูว่าปูรู้ limit ของตัวเองอ่ะจริงๆถ้าดูจริงๆเราดูเป็นบางครั้งเราทำงานเราก็เป็นนางแบบเราไม่ได้